จากร้านบีบีกันอุบลครับวันนี้วันที่ 2 กันยายน 2568 มาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายตั้งแต่เช้านะครับ พายุเข้าเนาะ ตัวนี้ก็ เป็นการ test บีบีกันนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ อันนี้เป็นงานของ Double Bell รหัสรุ่น 303 นะครับจอห์นวิกนั่นเอง ตัวปืนราคา 3,200 บาทนะครับ ในเซ็ตเขาก็จะมี การ์ดมีเหรียญทอง มีลูกสูบสำรองแส้กระทุ้ง แล้วก็จุก safety ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็สั่งชุดพร้อมเล่นเพิ่มเติม ชุดพร้อมเล่นมีอะไร มีแก๊สกระสุนซิลิโคน speed loader ชุดนี้ 800 บาทนะครับ แล้วก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่งกระป๋อง 250 บาทนะครับ ลูกค้าที่จังหวัดตากเนาะ ตามสไตล์ร้านก็ต้องยิงทดสอบครับ ทดสอบระบบก่อนนะฮะ อันดับแรกก็ต้องฉีดซิลิโคนที่ magazine นะครับ วิธีเล่นบีบีกันอัดแก๊สก็เล่นตามที่ผมทำได้เลยนะครับ เติม กระสุนนี่เอียงเอียงแม็กลงด้วยนะ ให้ลูกมันไหลลงนะครับ เติมแก๊สเขย่ากระป๋องซะหน่อย กดลงตรงๆประมาณ 5 วินาที 5-10 วินะครับ ก็ค่อยยกขึ้น ตัวปืนก็ฉีดซิลิโคน ตรงรางนะครับ ฉีดตรงรางเพื่ออะไรเพื่อหล่อลื่นนะครับ นี่ อย่าไปฉีดในลำกล้องนะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวปืนดึงสไลด์ป้อนกระสุน หนึ่งครั้งนะครับ แล้วสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับบีบีกันที่ร้านก็มีอยู่หลายรุ่นนะฮะ มีอยู่40-50แบบนี่นะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็น blank gun นะครับนี่มีอยู่100กว่าแบบ blank gun นะครับ add ไลน์มาซื้อได้เลยไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ